ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระครูประภัศร์ธรรมาภรณ์หรือหลวงพ่อแต้ม ปุญญสุวัณโณ วัดพระลอย ตำบลรั้วใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี จากอดีตนักเลงกลับเนื้อกลับตัวมาบวช และเป็นพระเกจิที่ชาวบ้านเคารพนับถือมากรูปหนึ่ง หลวงพ่อแต้มเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ บ้านด้านทิศใต้ วัดพระลอย เป็นบุตรคนโตของนายแย้มและนางอ่ำ นาถพายพันธ์ ท่านเป็นคนร่างเล็ก ครอบครัวยากจน ไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือย่างวัยหนุ่มคบเพื่อนอันธพาลนักเลงรุ่นเดียวกัน ชอบตีรังฟันแทง แม้จะมีร่างเล็ก แต่ใจถึงไม่กลัวใคร ท่านเป็นหัวหน้านักเลง คุมท้องถิ่นแถววัดบ้านพระลอย และมีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่รู้จักชอบคอกันดี เป็นหัวหน้านักเลง อยู่ที่ศรีประจัน ชื่อปุย ภายหลังคือ หลวงพ่อปุย วัดเกาะนั่นเอง เป็นนักเลงคุม แถวลุ่มน้ำบ้านคอย วันหนึ่งบิดามารดาเห็นว่าอายุครบบวชจึงอยากให้บวชไปตามนายแต้ม ซึ่งตอนนั้นไปอยู่ที่อ่างทอง ตามตัวพบแล้วจึงมาบวชที่วัดสัมปชิว โดยมีหลวงปู่โต๊ะ วัดลาดตาล ซึ่งขณะนั้นเป็นเจ้าวาดวัดสัมปชิว อบรมบ่มนิสัยก่อนบวช โดยแรกเริ่มท่านไม่รู้แม้หนังสือแม้แต่ตัวเดียว แต่ก็สามารถท่องจำเจ็ดตำนานได้ภายในเจ็ดวัน หลวงปู่โต๊ะชอบใจมาก เพราะหัวไว หลังจากนั้นจึงอุปสมบทให้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย ห้าสิบห้า ที่พัทธสีมาวัดสัมปชิว มีหลวงพ่อปื้ม วัดพร้าว เป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อปื้มอีกรูปหนึ่งเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และหลวงปู่โต๊ะวัดสัมปชิว เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายา ปุญญสุวัณโณ จากนั้นหลวงปู่โต๊ะสอนกรรมฐานและสอนหนังสือไทยและขอม จนอ่านออกเขียนได้ แถมยังได้ศึกษาวิชาแพทย์แผนโบราณ กับช่างไม้ช่างก่อสร้าง จากหลวงปู่โต๊ะอีกด้วย จนมีความเชี่ยวชาญในด้านนี้มาก ต่อมาย้ายมาอยู่ที่วัดพระลอย จึงลาสิกขาออกมา ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม สรุปแล้วท่านบวชครั้งแรกอยู่แปดพรรษา ใช้ชีวิตทางโลกอยู่สักพักหนึ่งเกิดเบื่อหน่ายทางโลก จึงอุปสมบทครั้งที่สอง โดยมีหลวงพ่อสอนวัดป่าเลไลเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อพรวัดป่าเลไลเป็นพระกรรมวาจาจารย์ หลวงพ่อคำวัดพระรูปเป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลังจากอุปสมบทครั้งที่สองแล้ว จำพรรษาอยู่วัดลาวทอง จวบจนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก จึงไปศึกษาวิปัสสนากรรมฐาน จากหลวงพ่อซั่ววัดสาลีบางปะม้า จวบจนถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด และไปเรียนต่อจากหลวงพ่อปานวัดบางนมโค สำเร็จวิชายันก่อเพชร และกลับมาอยู่ที่วัดลาวทองต่อ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม คณะสงฆ์แต่งตั้งให้หลวงพ่อแต้มมาดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดพระลอย ซึ่งใกล้จะร้างให้มีสภาพดีขึ้น ท่านพัฒนาวัดจนเจริญ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ ขึ้นชื่ออีกแห่งหนึ่งของเมืองสุพรรณบุรี จวบจนมรณภาพในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ สิริอายุ แปดสิบ ปี งานบำเพ็ญกุศลมีเจ้าภาพจองคิวสวดพระอภิธรรมจำนวนมาก ทางวัดจึงได้พิจารณาสวดพระอภิธรรมแค่หนึ่งร้อยวัน และจะเข้ารับพระราชทานเพลิงครบหนึ่งร้อยวัน เมื่อเปิดลงดูก็ต้องพบกับเหตุการณ์ที่น่าอัศจรรย์ เมื่อไม่เน่าเปื่อย เหมือนกับคนนอนนิ่งธรรมดา ทางวัดจึงเก็บศพไว้จนถึงปัจจุบันนี้ เปิดให้ประชาชนกราบสักการะทุกวัน สมดังปัจฉิมวาจาก่อนที่มรณภาพที่หลวงพ่อให้ไว้ว่า ถ้าเขาตายก็ให้เก็บศพไว้ อย่าไปเผา สังขารข้าอยู่ วิชาอาคมของข้าอยู่ ช่วยพวกเองตลอดไป เดือดร้อนอะไรให้มากราบพระลอย และมาหาข้า เหตุร้ายเดือดร้อนจะหายไป
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่